ญี่ปุ่น ประเทศที่เคยรุกรานไทยเมื่อเช้ามืดของวันที่ 8 ธันวาคม 2484 แต่ในวันนี้กลับกลายเป็นชาติที่ลงทุนในไทยมากที่สุดในอาเซียน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงไว้ใจไทยมากเป็นพิเศษ เหนือกว่าเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ ทั้งที่บางประเทศก็มีเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่า หรือมีค่าแรงที่ถูกกว่าเรา หรือเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างที่คนญี่ปุ่นเห็นในตัวคนไทย และชาติอื่นไม่มี วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้ เหตุผลที่ 1 ความทรงจำสงครามที่กลายเป็นมิตรภาพ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกในประเทศไทย แม้จะมีการต่อสู้ในบางพื้นที่ แต่ไทยก็เลือกที่จะเจรจา แทนการทำสงครามเต็มรูปแบบ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ในขณะที่หลายชาติเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามจากญี่ปุ่นอย่างหนักหน่วง ประเทศไทยกลับเลือกที่จะไม่เรียกร้องสิ่งใดเลย แต่กลับเปิดรับชาวญี่ปุ่นที่กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหลังสงคราม ให้เข้ามาพึ่งพิงในประเทศไทยได้อย่างอิสระ นี่คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ไม่เหมือนใคร ญี่ปุ่นจดจำได้ดีว่า ไทยคือประเทศแรก ๆ ที่ไม่เหยียบซ้ำตอนล้ม ในยามที่พวกเขากำลังอ่อนแอที่สุด การกระทำนี้ได้สร้างความประทับใจและความไว้เนื้อไว้ใจอย่างลึกซึ้งในจิตใจของชาวญี่ปุ่น เป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่มั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ เหตุผลที่ 2 คนไทยเท่ากับคนญี่ปุ่นในเวอร์ชั่นสบายๆ คนญี่ปุ่นจำนวนมากให้ความเห็นตรงกันว่า คนไทยนั้นมีลักษณะนิสัยที่คล้ายคลึงกับคนญี่ปุ่นอย่างมาก เรามีความใจเย็น สุภาพ ไม่นิยมการแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรง และหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยแตกต่างออกไปคือ ความยืดหยุ่น คนไทยไม่เข้มงวดจนเกินไป ไม่เก็บกดอารมณ์ และมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีกว่า สิ่งนี้ทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนรู้สึกสบายใจเมื่อต้องทำงานร่วมกับคนไทย บริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งในประเทศไทย ยืนยันว่า ไทยคือประเทศที่สามารถบริหารจัดการบุคลากรได้ง่ายกว่าประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรม และอุปนิสัยที่ผ่อนคลายของคนไทยทำให้การปรับตัวและทำงานร่วมกันเป็นไปได้อย่างราบรื่น เหตุผลที่ 3 ภาษาไทยไม่เคยมีคำว่ารังเกียจญี่ปุ่น หากเราย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ไทยเก่าๆ ตั้งแต่ยุค 60 เป็นต้นมา จะพบว่าญี่ปุ่นมักจะถูกกล่าวถึงในแง่บวกเสมอ แม้ว่าเราจะเคยมีประวัติศาสตร์ของการถูกบุกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็ตาม ไม่เคยมีภาพยนตร์ไทยเรื่องใด ที่แสดงออกถึงการต่อต้านญี่ปุ่นอย่างโจ่งแจ้ง หรือสร้างความเกลียดชังเหมือนในกรณีของจีน เกาหลีใต้ หรือฟิลิปปินส์ที่ยังคงมีประเด็นดราม่าระหว่างกันอยู่เนืองๆ คนไทยให้อภัย เร็วผิดปกติ การให้อภัยที่รวดเร็วและไม่ยึดติดกับอดีตนี้ เป็นสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นสัมผัสได้และจดจำไว้เป็นอย่างดี ความสามารถในการก้าวข้ามบาดแผลในอดีต และมองไปข้างหน้าด้วยทัศนคติเชิงบวกของคนไทย ได้สร้างความประทับใจและความรู้สึกดีในใจของชาวญี่ปุ่นอย่างยิ่ง เหตุผลที่ 4 เงินญี่ปุ่นปลอดภัยที่สุดในไทย สิ่งที่นักลงทุนญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกคือ เสถียรภาพและความปลอดภัยของเงินลงทุน ธุรกิจญี่ปุ่นที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย แทบไม่เคยเผชิญกับปัญหาการเวนคืนทรัพย์สิน หรือการถูกขับไล่ออกจากประเทศ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอินโดนีเซียช่วงปี 1998 ประเทศไทยไม่มีความเสี่ยงทางการเมืองที่สูงเท่ากับพม่า และไม่มีปัญหาทางศาสนา หรือวัฒนธรรมที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนเหมือนในมาเลเซีย เสถียรภาพคือสิ่งที่นักลงทุนญี่ปุ่นโหยหามากที่สุด และพวกเขาพบสิ่งนี้ได้ในประเทศไทย กฎหมายที่ชัดเจน การเมืองที่ค่อนข้างมั่นคง และสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เอื้อต่อการทำธุรกิจทำให้ไทยกลายเป็นแหล่งลงทุนที่ปลอดภัย และน่าเชื่อถือสำหรับนักลงทุนญี่ปุ่น เหตุผลที่ 5 ญี่ปุ่นรักความกตัญญูและเห็นไทยมีสิ่งนี้ ชาวญี่ปุ่นยึดมั่นในปรัชญาที่ว่า บุญคุณต้องตอบแทน เมื่อประเทศไทยเลือกที่จะไม่รังเกียจพวกเขาหลังสงคราม และให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ญี่ปุ่นก็ได้ตอบแทนด้วยการให้ทุน ODA หรือเงินช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาหลายหมื่นล้านเยนแก่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นผลลัพธ์ของความกตัญญูนี้ ได้จากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่หลายโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS สนามบินสุวรรณภูมิ โครงข่ายมอเตอร์เวย์ ไปจนถึงโรงเรียนและโรงพยาบาลในต่างจังหวัด โครงการเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากเงินช่วยเหลือไม่หวังผลตอบแทน เพราะญี่ปุ่นเชื่อว่า ไทยคือมิตรแท้ที่พวกเขาอยากจะยืนเคียงข้างในภูมิภาคเอเชีย การตอบแทนบุญคุณอย่างจริงใจนี้ ได้ตอกย้ำถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างสองชาติ ญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศที่เปิดใจกับใครง่าย ๆ แต่เมื่อพวกเขาเปิดใจแล้ว พวกเขาจะให้หมดใจ ไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุด แต่สำหรับญี่ปุ่นแล้ว ไทยคือประเทศที่ไว้ใจได้มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนั่นไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่มันคือความสัมพันธ์ที่สร้างจากอดีตจริง และความเข้าใจจริง ที่หล่อหลอมให้สองชาติ กลายเป็นมิตรแท้ที่พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกันเสมอ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม วันนี้ต้องขอชาไปก่อน สวัสดีครับ